สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะก็จะมาเล่น Popcat กันนะคะ มาเล่นกันเลย อันนี้เรากดสี่นิ้วอยู่นะ โอ๊ย โอเคนะคะทุกคนอันนี้เรานะคะก็กดมานานมาก จนปวดมือเลย แต่ก็ไม่เป็นไรหรอกไม่ค่อยเท่าไหร่ ทุกคนก็ต้องได้ยินเสียงป๊อปเหมือน Pop It แต่มันไม่ใช่นะคะ มันคือ Popcat นะคะ ก็พิมพ์ตามตรงด้านบนตรงนี้เลยนะคะ โอ๊ย พิมพ์ได้เลยนะ ที่จริงก็พิมพ์คำว่า Popcat อย่างเดียวแล้วมันจะมีคำให้ โอเคนะคะทุกคน เดี๋ยวเรานะคะก็จะมาเล่นเลยเลยเราขอบอกเลยนะ ปวดมือมาก ใครเล่นนะคะ ใครเล่นอยู่ก็ขอให้ประเทศไทยชนะนะ ตอนนี้ประเทศไทย เมื่อวานประเทศไทยอยู่อันดับหนึ่ง แต่ตอนนี้ประเทศไทยอยู่อันดับสองแล้วต้องชนะ โอ๊ยกดตรง กดจน กดจน นิ้วจะชาไปหมดแล้วเนี่ย เอ้ย ต้องถึงให้ได้ ถ้าเกิดว่าถึงเอ่อเลขห้าตรงนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็ปิดคลิปนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะทำคลิปเต็มใหม่นะคะพรุ่งนี้ พรุ่งนี้เดี๋ยวจะทำคลิปเต็มใหม่นะ เหนื่อยมาก ใครเล่นก็ระวังปวดมือกันด้วยนะ แต่ไม่ต้องเล่นเร็วมากก็ได้นะ แต่ใครอยากเล่นเร็วมากก็เล่นได้นะ โอ้ย เออ โอเคจะได้แล้ว จะได้แล้ว โอเคถึงเลขห้าที่สุดแล้ว โอเคทุกคนนะคะ เรานะคะ แทบจะปวดมือเหมือนกำลังทำอะไรก็ไม่รู้นะ โอเค เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายนะ อย่าลืมกดติดตามช่องเราด้วยนะ บ๊ายบาย เจอกันพรุ่งนี้นะ